หัวไม่ได้แกะไม่ได้แกะ
ไม่แกะหัว
แม่แม่จะเอาไทยรูปลูก
ทำแม่ก็มีกล้องมันแบบพลาดเนี่ย
แป๊บนิดเปอร์เซ็นต์ค่ายาสมมุติค่ายอย่างละ
หายหมดเรื่องอยู่ ร้านก็
สมมติประมาณหน้าที่ทำแบบนี้เนาะ
นี่ชื่อวัดอะไรแม่
วัด
บ้านเด่น
วัดบ้านเด่น
วัดบ้านเด่นวัดเด่น
บ้านเด่นวัดเด่นบ้านเด่นมาได้
บ้านเด่น
ไอ้ที่เราเข้าไปนี่ตำบลอะไรนะครับ
ตำบลหนองตองครับ
หนองตองเหมือนกันเหรอหนองตองเหมือนกัน
บ้านคนละบ้าน บ้านเด่นตำบลหนองตอง
อันนี้อันนี้เป็นบ้านเด่น
หมู่เจ็ดนั่นหนองช้างใช่ปะเจ็ดหนองช้างบ้านหนองตำบลหนองตอง
อันนี้เป็นบ้านเด่น
ยังไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม
ไลฟ์แล้วไลฟ์เลย ไลฟ์แป๊บเดียว
รู้สึกเราจะซุ่นกับเขาไปหมดเลยนะ
สอง
ครับแจ้งเพราะว่าที่แม่พริกแม่พริก จากไลฟ์สดที่ส่งมา น้ำระดับหัวเข่าแต่มีกระแสแรงต้น มี มีอะไรนะ มีอาสาระวอติดอยู่แล้วยังไม่มีใครออกอพยพออกแจ้งเป็นข้อมูลก่อน
รับทราบรับทราบ สามแปดแจ้งว่าตอนนี้มีลพบุรีกับกองเรือเขาเรียกขึ้นมาให้วอสี่ตอนนี้ก็ติดอยู่
พี่เจ๊กับเจ๊กับพี่โอนะพี่โออยู่ปากนะพี่โออยู่ที่จังหวัดตากรอยต่อ
อ๋อสามสิบวางโต๊ะเลย
อันนี้ถ่ายนะตุ้นเนาะ
เอาที่เนี่ยเข้าศาลาเข้าเนี่ย โต๊ะตู้ไปไหนเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องลงน้ำนั่งนี่เลย ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวห้าร้อยเมตรก็นี่แล้วล่ะ
ตู้อยู่แค่นั้น
พอห้าร้อยเมตรก็ต้องปล่อยเรือลงใช่ไหม อ่าตีให้โต๊ะขึ้นฝั่งนู้น
เขาปล่อยเรือลงไม่ต้อง
ไปห้าร้อยเมตรก่อนปล่อยเรือลง รู้ยัง
แม่ไปไหนแม่เข้าบ้านเหรอ
เออ อะ
แม่จะเข้าบ้านเหรอ ไปด้วย
เอาเอกสารสำคัญ เอ๋ เอาชูชีพของน้องเฮวลิได้ยาย อ๋อชูชีพตัวนึงน้อง คนนำทางขอยืมอีกตัวหนึ่ง
อืม ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกคนนะ อ่า อันนี้ยังเป็นที่เชียงใหม่อยู่นะครับ เรายังไม่ออกจากเชียงใหม่น่าจะเสร็จสิ้นวันนี้เราเราเก็บนะครับปิดท้ายแล้วนะครับเชียงใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่หางดงนะครับอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ตำบลหนองตองนะตำบลหนองตอง หนองตองเจ้า ที่นี่หนองตองเจ้า อันนี้ที่บ้านเด่นนะครับ ตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
มาลุง
ทีม โอเคอยู่นะครับ
ตุ๊ เก็บน้ำแดง
นี่พลังเหลือเหลือ
หนึ่งสอง
สุดยอดเลยเป็นกำลังใจ คือเจ้ายังอยู่เชียงใหม่ นอกเจ้าไปไกลนอกอำเภอเลยใช่ครับเพราะว่า
ตีอ่ะ
ที่เนี่ย เป็นพื้นที่ไกลพื้นที่ไม่ไกลพื้นที่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็อยู่ห่างออกเมืองห่างออกเมืองจากมาห่างออกมาจากเมืองห่างออกเมืองจากมา
ตีอ่ะ อ้าว ตายแล้วมองไม่เห็นไอ้ตี
ห่างออกมาจากเมืองพอสมควรนะครับที่นี่ก็เลย
ไปไหน
ยี่สิบห้ากิโล แล้วก็มีน้ำท่วมอยู่หลายวันแล้วนะครับ
ไปแล้วครู ออกมาเล่นไม่ได้เหรอ
ขอบคุณนะเจ้าเปิดท้ายไหม
เล่นกับเขาหน่อยดิลุง
อ่านี่นะครับ ทางครูพลังเหลือนะครูโจ้พลังเหลือ นะครูโจ้พลังเหลือ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคน จากหัวใจนะ ไม่ได้ไกลเมืองเจ้ามีทางลัดเยอะเจ้า เชียงใหม่ สู้ๆ ส่งกำลังใจเจ้า ครับ
หลังเล็กๆนี่เดี๋ยวมอบให้สามสิบ
กลับวันไหนน่าจะยังไม่ได้กลับหรอกครับเราคงจะล่อง ตามน้ำไปอีกสัก สองสามจังหวัดนะครับ นะ ตอนนี้ต้องบอกว่าที่ลำปางก็ยัง ลำปางก็ยังหนักนะครับลำปางก็ยังหนัก
ไป
แบบนี้ตอนนี้ทางพี่น้อง
อะไรอ่ะจะทำอะไรอ่ะ จะทำอะไรอ่ะ
ของเหลือแล้ว น่าบอกของเหลือ
ไป
ไอ้หน้าเอาไฟหน่อยเอาไฟใส่เลย เดี๋ยวให้หน้าเตาไฟใส่เลย ไปเลยเจ้า
อ้าวที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ที่นี่เอ่อหางดงเจ้า
เราก็พาทุกท่านเข้ามาอีก หนึ่งหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่สิบสี่ บ้านเด่นนะครับ ตำบล หนองอะไรนะ
หนองตอง
น้องตอง
หนองตอง
น้อง
น้องตอง
นะครับ
ตอง
เจ้า
อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นอีกหนึ่ง
ยังอยู่เชียงใหม่ก็เจ้า
ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่ เอ่อมี ประชาชน แล้วก็ครัวเรือนได้รับผลกระทบอีกกว่าประมาณ ห้าหกสิบ หลังคาเรือนนะครับ ก็แต่ ใน การมอบ ความช่วยเหลือในครั้งนี้เอ่อเพลินในช่วงเย็นครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี มีสิ่งของอะไรเข้ามาอีกนะครับเอ่อบ้านที่อยู่ช่วงต้นต้นซอยเนี่ยที่ ได้รับผลกระทบที่แบบสามารถจะพอช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยก็ก็เดี๋ยวให้จะจะให้มารับกับพ่อหลวงนะครับ ที่วัดบ้านเด่น กับส่วนที่ มีอีกประมาณกว่าสิบหลังคาเรือนเนี่ยที่พ่อหลวงคือผู้ใหญ่บ้านนะครับพ่อหลวงเอ่อ แจ้งว่า ต้องใช้รถเข้าไปเนี่ยอีกประมาณห้าร้อยเมตรแล้วก็ต้องต่อด้วยเรืออีกประมาณเกือบ เกือบกิโลครับ อันนี้คือบ้านที่ที่อยู่ไกลแล้วก็ ไม่ถ้าไม่มีเครื่องมือไม่มีเรือไม่มีอะไรเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าออกได้เขาก็อยู่กัน เราก็ด้วย การปฏิบัติก็ก็ตรงกับจุดเรานะครับเราจะเข้าไปช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ เขาเรียกอะไรช่วยเหลือตัวเอง ได้ ได้ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้มากแล้วก็ยังติดอยู่ในบ้านนะครับเราก็
อะไรหล่น
กระเป๋าตก
อะไรหล่นไปผู
โอเคนะเดี๋ยวเราแดดหลบแดดนิดนึงนะครับทุกคน
แล้วก็มี
เดี๋ยวมันจะดับแน่เลย
คุณยายคนหนึ่ง ออกมาด้านนอกแล้ว
ที่บังแดด
อพยพออกมาอยู่ด้านนอกแล้วแต่ลืมนี่ครับ
อ๋อ
ลืมเอกสารสำคัญ
ที่บังแดดไหม
ยายครับ
เหน็บอยู่ข้าง ก็เออ
ลืม ลืมอะไรครับลืมอะไรเอกสารอะไร
เอกสาร อันอย่างมัน ไหนอะสบาย
เอกสารสำคัญ
นี่แหละฮะ
มันในตู้
อยู่ในตู้
เอกสารสำคัญคุณยายอยาก
เดี๋ยวเปิดงานตู้นะครับ มีเซฟ
ตู้กระแจมามี
มีมีทองบ่
ระวังทองหล่นออกมา
แจมามี
มีทองก่อนมีทอง มีไหม มีทองไหม
อุ้ ยจะตายยาฟองที่ไหนมาใส่ เงินทุกวันนี้อยู่มาต้องกิน
ต้องงัดเลยอ่ะต้องงัดไหมครับต้องงัดเหรอ
นะ
ต้องงัดตู้ไหมต้องงัดตู้ไหม
หูแกไม่ค่อยได้ยิน
ต้องงัดต้องงัดตู้ไหมกุญแจกุญแจมีไหม
กุญแจไม่มีตู้
อ้าว
ยกทั้งตู้เลยเหรอ
ตู้น้อย
ต้อง ตู้
ตัวน้อย
ตู้น้อย
น้อย
ตู้เหมือนง่าย
นายยกยกยกมาทั้งตู้เลยนะ
ตู้น้อยตู้น้อย
ตู้น้อย วันนี้แดดแรงจริงนะ
อืม เมื่อวานฝน เมื่อวาน
วันฝนต้นนี้แดด
แต่กลัวถ้ากับมีนายมีบนที่นอนนะเขาโยกที่นอนก็สูงฮะแล้วก็
เดี๋ยวเครื่องมันจะดับเครื่องมันจะดับ
เอ้ยยัก
กลัวมีงาน น่ากลัว
อยากจะรู้จริงเลยทำไมแถวนี้แหน่เยอะจังจัง
อืม ที่เลี้ยงเป็ดเหรอครับ เออแหนมเต็มไปหมดเลย
โอ้เลี้ยงเป็ด แล้วเลี้ยงเป็ดนี่เหรอเนี่ย
แล้วแหนมมาจากไหน
มากับน้ำไง
ไม่ใช่
ก็มันมีแหน
อ๋อมีร่องสวนของเดิมมีแหนอยู่
มันอืด
ทีนี้มันคือพูดง่ายๆสี่ห้าวันเนี่ยแหนมันเจริญเติบโตได้ไวมากเลยเนาะ มันปูคลุมเต็มพื้นที่น้ำได้เลยอ่ะ มันคลุมเต็มพื้นที่น้ำได้เลย มันสามารถคลุมได้ภายใน ไม่กี่วัน
นี่หนึ่งย้ายปีนี้ย้าย
ที่นี่น้ำท่วมมาประมาณห้าหกวันแล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนดูเดี๋ยวดูสภาพ สภาพของ ที่เกิดเหตุครับ อ่า บ้านเด่นนะครับ ตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ นะครับทีม อาร์ เค ยู ตอนนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าบูรณาการร่วมกับพี่น้อง นะครับกู้ภัยเทวฤทธิ์ในพื้นที่ ท่านเจ้าอาวาสวัด ศรี
นั่นสีล้อม
ศรีล้อมนะ
ล้อมพระครูบาเทวี
อำเภอหางดง
ท่านครูบาเทวีนะครับ
เทวิน
นะคะไม่ใช่เทวี
เทวินนะ
ไปเปลี่ยนเขาอีกแล้ว
ท่านครูบาเทวิน ท่านครูบาเทวินวันนี้ต้องบอกว่าเป็น คุณพระช่วยอีกอีกรูปหนึ่งนะครับที่มาเนี่ยครับช่วย ต้องขอบคุณพระอาจารย์พยอมนะที่บอกว่า ให้ ให้ สังคมรู้ว่า ช่วยได้นะหลายคน โลกสวยกับ กฎระเบียบต่างๆนะครับ เราจะเห็นนะในในเรื่องของภัยพิบัติก็มีดราม่าหลายเรื่องราว นะ
ปิดรูปิดปิดตูดเลยใช่ป่ะ
มีดราม่าหลายเรื่องราวมาก
ปิดยัง
ด่านช่างแต่ละด่านนะบางคนก็ใจดีก็มีเสียง โลกโซเชียลแห่ชื่นชมด่านชั่งน้ำหนักสิงห์บุรีอ่ะอะไรว่า ปล่อยให้รถไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยปิดตาข้างหนึ่งนะ ส่วนด่านที่เข้มงวดก็ จับส่งศาลดำเนินคดี แล้วก็เป็นดราม่าไป เจ้าหน้าที่ก็บอกก็ไม่รู้ก็เข้ามาในด่านเอง นะครับและด่านมันพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันฟ้องไปที่ขนส่งอ้าวโยนไปให้ขนส่งอีก โยนไปให้ขนส่งอีกขนส่งบอกกูอยู่ดีๆ โยนเผือกร้อนมาให้อีก นะก็ดราม่าเยอะแยะไหนจะมีดราม่าเรื่องรถบรรทุก รถตักเล็กเอ่ยอะไรเอ่ยอุ้ย นะชั่วโมงนี้ช่วยเถอะ ใครช่วยได้ช่วยเล็กก็ช่วยเล็กใครช่วยใหญ่ได้ก็ช่วยใหญ่ นะครับ
ทางฟอง
ใครช่วยได้ทั้งเล็กใหญ่ก็ช่วยทั้งเล็กใหญ่เลย นะครับ พวกเราก็เป็นอีกหนึ่ง ทีมงานนะครับที่เป็นตัวแทนคนไทยนะครับ เอา กำลังใจเอาสิ่งของความช่วยเหลือมามอบให้นี่เป็นภาพสดเนี่ยรถยนต์เข้าไม่ได้รถปกติเข้าไม่ได้แล้วเห็นไหม ชาวบ้านที่นี่ถูกตัดขาด ถ้าจะเข้าไปก็ต้องเนี่ยเทศบาลก็ต้องหารถสูงสูง หาเรือการเข้าไปก็ลำบากเพราะว่า ในพื้นที่แบบนี้นะครับทาง เทศบาลก็คงไม่ได้มีรถมีเรือเพียงพอนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการเตรียมการเพราะว่ามันไม่ได้ท่วมทุกวัน มันไม่ได้ท่วมทุกปี นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่หน่วยไหนสามารถมาช่วยภาครัฐได้เนี่ยครับก็จะ แต่แต่ทุกครั้งที่เวลาเกิดภัยพิบัติพวกเรายืนยันอย่างนี้นะ เจ้าหน้าที่ของภาครัฐในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้นำชุมชนในพื้นที่ นายอำเภอผู้ว่าในทุกจังหวัดเนี่ยมาร่วมทำงานกับพวกเราเสมอ นะครับทุกจังหวัดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายป้องกัน หรือเจ้าหน้าที่ของปภนะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเลยเรามีการประสาน บางครั้งพวกเรายังไม่เดินทางมาเนี่ยเราประสานไว้ก่อนเลย ก็เลยทำให้ว่าทางส่วนภาครัฐราชการเนี่ยก็ลงพื้นที่อยู่กับพวกเราร่วมกัน นะครับ เหมือนกับที่เวลาเราซ้อมแผนต่างๆในเวลาไม่มีภัยนั่นแหละครับ เพราะว่าการซ้อมแผนเนี่ยทำให้เราได้รู้จัก เรามี connection เอาไว้นะครับแล้วพอเราเวลามีภัยเนี่ย เราก็สามารถยกหูกลิ้งถึงกันหาข้อมูลแลกเปลี่ยนกัน เรากำลังจะขึ้นไปจังหวัดนี้นะมี อะไรมานี่เอาไหมตัวนี้ เอาไหมตัวนี้ เอาไหมตัวนี้ สวัสดีนะครับนี่ อันนี้เป็นภาพสดจาก
ไม่ไม่ตรงนี้พ่อหลวงพ่อหลวงตรงนี้นี่ไหม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอร้องมานะครับ
อ่าข้างในก่อนเดี๋ยวผมออกมานะ เดี๋ยวเราก็ต้องออกทางนี้ใช่ไหม